น้องชื่ออะไร
น้องชื่อหวานน้องชื่อหวาน
ชอบทำท่า ชอบทำท่าวันนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเค ชอบทำท่าอย่างนี้ ชอบทำท่าอย่างนี้
โอเคขอบคุณหวานนะคะต่อไปค่ะน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่อ
โอเค ค่ะ
น้องชื่อเก้า
น้องชื่อ
น้องชื่อเก้าน้องชื่อเก้า
ชื่อเก้า
ชอบทำท่าอย่างนี้
ทำไมท่ามันคุ้นๆเอาใหม่นะ
ทำไมท่าเดิมอ่ะ เอาท่าใหม่ก็ได้นะท่าใหม่
เอาใหม่หนึ่งสองสามเอ้าน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
เอ้าน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
เอ้าน้องชื่อ
ยืนขึ้นที่ยืนขึ้นเลยนะคะ
ชื่ออา น้องชื่ออาน้องชื่ออา
อุ้ยคิดยากด้วย
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเคน้องอาชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้เอาไปหนึ่งสองสามน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
โอเคค่ะ ยืนขึ้นเลย
น้องชื่อนาเดีย น้องชื่อนาเดีย ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเคน่ารักนะคะ
ชื่อนะคะ เอาชนะอีกสักนิดนึงไหมคะน้องชื่ออะไรคุณอาหาเลยน้องชื่ออะไรเอ้าน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรเอ้า
โอเค
น้องชื่อมุก น้องชื่อมุก ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเคค่ะ
อ้าวน้องมุกนะคะ
รู้จักกันพอสมควรเนาะ
เนาะโอเคเดี๋ยวทำกิจกรรมทั้งวันนี้เราก็ได้รู้จักกันนะคะทีนี้
ค่ะ
เดี๋ยวมีเพลงต่อไปยังไม่บอกว่าจะให้ทำอะไรเนาะ